เอาทองมาเลยดิ
เครื่องบินเลยนะเว้ย
เนี่ยมันชอบบั๊กอย่างนี้แหละพี่ เอาดีๆดิเพื่อน เหนื่อยแล้วนะ ไม่เหมือนได้อยู่นะ
โอ้โหเหี้ย
เมืองท่าเรือนะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ผมผมผม แม่งผมเป็นอะไรวะใช้นี่ตีผีไม่ตาย มีดคาลิบิดอะ
ต้องหาที่ซ่อมพี่ซ่อมด่วน ขายแล้ว ขายแดงหมดแล้ว เราไปซื้อรถดีกว่าปะไปซื้อรถก่อน เดี๋ยวเราล็อกล็อกล็อกไว้ก่อนใช่
แม่งเอ้ยลงมาติดต้นไม้ตายไอ้สัตว์ไอ้
เดี๋ยวไปซื้อชุดนักบินด้วย
เออเออ
ชุดนักบินในนี่ผมไงในใน ใน
กางเกงด้วยไง
กล่องผมอะ
เดี๋ยวเป็นชุดมาเลย
แม่ง